ถึงนิดหนึ่งนี่เป็นคู่แรกของการแข่งขันโดฮาคัพด้วยนะครับ
เกมเริ่มนะครับไทยเราในชุดสีแดงเป็นฝ่ายเขี่ยเริ่มก่อนนะครับ ส่วนซาอุดิอาระเบียในชุดสีขาวเลียงจี้เจอกับบุคลี แล้วให้มาลองกดด้วยขวาบอลจะเสียบเสาอยู่แล้วครับแต่ว่าโสภณวิทย์ยังปัดออกหลังไปได้
ถือว่ายิงได้ค่อนข้างดีเลยนะครับจังหวะนี้ของซูแฮบอัลซาอิดครับ
โดนไทยบีบแล้วแย่งมาได้เอาแล้วครับอนันต์ได้เลียงจี้แล้วหักคืนกลับมาริออนเจมเข้าขวาลองยิงตรงนี้ บดไปเยอะเลยครับบอลไม่ตรงกรอบ
แต่ยิงจังหวะนี้เนี่ยก็ผิดไปพอสมควรเลยครับลีออน คือถ้าเลือกเสาสองเนี่ยอาจจะติดผู้เล่นซาอุดีอาระเบีย
บอลอยู่แล้วหาจังหวะเปิดยัดกลับมาได้ยิงด้วยซ้ายโดนไม่เต็มเท่าไหร่แล้วขวาตรงนี้ เป็นเซฟของโสพลวิทย์อีกครั้งหนึ่งครับ
ทีมชาติไทยเซฟด้วยปลายขาเลยนะครับ วิถีนี้น่าจะเข้าเลยนะครับชิงชนะเลิศของศึกชิงแชมป์เอเชียแล้วตัดได้ครับตัดได้แล้วมีดึงครับ มีดึงเข้ากรอบเขตโทษแล้วจังหวะนี้ได้ยิงเอาเรียบร้อยเลยครับโอ้โหเป็นทีมชาติไทยครับออกนำหนึ่งประตูต่อศูนย์เลยครับจากธีรศักดิ์เผยพิมายเลยครับ
ครับเสียบเสาแรกเข้าไปเลยครับโอ้สิบนาทีพอดีครับ โอกาสของธีรศักดิ์ครั้งแรกในเกมนี้แล้วก็เป็นประตูให้ไทยขึ้นนำเลย
ถือว่าจบสกอร์ได้ค่อนข้างเฉียบคมเลยนะครับลูกนี้ของธีรศักดิ์มีโอกาสแล้วทำได้เลยครับทีมชาติไทยขึ้นนำซาอุดีอาระเบียไปก่อนครับหนึ่งประตูต่อศูนย์เลยครับ
พลิกบอลได้แต่ว่าเจออิรฟานผู้สินไม่ได้ว่าอะไรข้ามออกมาทางฝั่งขวาถึงอัลกาตานี่ได้เลี้ยงจี้เข้าซ้ายแล้วลองกดตรงนี้ชนคานครับโอ้โห
คายังช่วยชีวิตทีมชาติไทยเลยครับจังหวะนี้โสพลวิทย์นี่พุ่งไม่ถึงแล้วนะครับ เอากาตานี่ก็ยิงดีจริงๆเลยครับ ยิงไปแต่ว่ายังไม่เป็นประตูครับซาอุดีอาระเบีย
ครับได้เติมขึ้นมาครับแล้วคอร์สได้โคตรงนี้เรียบร้อยหนึ่งต่อหนึ่งครับซาอุดีอาระเบียตามตีเสมอได้ครับจากโมฮัมเหม็ดมาราน
ถือว่าได้มงจ่อๆครับพยายามพุ่งปัดแล้วครับโสพลวิทย์แต่ก็แน่นอนเลยครับจังหวะนี้มงดีจริงๆครับเล่นจากซาอุดีอาระเบียครับ
เอาละครับเปิดยาวมาตรงนี้ให้กับธีรศักดิ์ถึงบอลเข้าเขตโทษอีกครั้งหนึ่งแล้วขวาตรงนี้เอาตัวยิงแล้วตัวซ้ำไม่ถึงครับ
แต่เหมือนอ่านได้ครับ เดี๋ยวดูอีกครั้งครับวิ่งตัดลายของธีรศักดิ์เผยพิมายนะครับแล้วชนะตัวประกบก่อนจะได้ยิงพยายามจะยิงให้ลอดขาผู้รักษาประตูเลยครับ
แล้วดีดมาถึงธีรศักดิ์แทงต่อมาบุคลีได้เปิดหักกลับมาตรงนี้ยังติดอยู่แล้วยิงอีกทีนึงโอ้โหตามมาซ้ำของนี้ครับธีรศักดิ์เผยพิมายแต่บอลไม่ตรงกรอบ
ศักดิ์ให้ต่อกลับมาแล้วตบกลับมาตรงนี้ไม่ถึงนะครับก่อนที่ธีรศักดิ์เผยพิมายเนี่ยจะได้วิ่งเข้ามาใส่ตรงนี้ครับแต่ว่าจากภาพช้านี่อาจจะไม่ทัชครับ เสียดายเลยครับกองเชียร์ชาวไทยที่มาเชียร์ในเกมวันนี้โอ้โห ได้ลุ้นเลยครับ
วางออกข้างแบบนี้ผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดยาวจบครึ่งแรกเลยครับซาอุดีอาระเบียกับทีมชาติไทยเราเสมอกันอยู่ที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ เอาละครับไทยเราตัดบอลมาได้ทางขวามีและปุรเชษฐ์ลองยิงด้วยขวาตรงนี้บอลตรงกรอบก็จริงแต่ว่าน้ำหนักไม่แรงเท่าไหร่ครับ จะเลี้ยงตะลุยมาก็โดนชานารงค์ครับสกิดตรงนี้เสียฟาวไป เอาไซด์ครับเปิดเข้ามาแล้วได้โหม่งเช่นเรียบร้อยเลยครับสองประตูต่อหนึ่งครับโอ้
ไรยันฮาเมดนะครับโอ้โหแต่จังหวะนี้เนี่ย
โห
ล้ำหน้าหรือเปล่าครับเหมือนจะเหลื่อมๆอยู่นะครับ
ครับ ไม่มีธงจากผู้ช่วยแล้วไม่มี วี อาร์ ด้วยนะครับ
ครับ
รายการนี้โอ้โห บอลต่อบอลกันแล้วได้ครอสเข้ามาในกรอบเขตโทษด้วยโอ้โหแปเน้นๆเลยครับ บอลไม่ตรงกรอบทางด้านของโมเมนต์มาราน
บอลเนี่ยไม่ตรงกรอบมีผู้เล่นของซาอุดิอาระเบียกับทีมชาติไทยที่กระโดดขึ้นหนึ่งจังหวะก่อนนะครับทำให้พอบอลตกเนี่ยมาราอาจจะกะจังหวะพลาดไปครับ
ไทยตัดบอลได้ครับแล้วดีดมาให้กับธีรศักดิ์เผยพิมายได้ยิงตรงนี้โอ้โหเหมือนจะช้าเกินไปครับจังหวะยิงของธีรศักดิ์
ล้ำหรือไม่ล้ำนะครับ อันนี้ไม่ล้ำแน่นอนครับ
โอ้ ครับ
เราได้หลุดขึ้นมาเลยครับ พยายามจะยิงให้หนีมือเลยครับแต่สุดท้ายปลายขาหรือเปล่าของหมายเลขห้าครับ
พิสิทธิ์เปิดจังหวะแรกเลยเข้ากรอบเขตโทษแต่ว่าเอาเขาออกมารับไม่ดีแล้วพยายามจะเล่นต่อตรงนี้ของไทยเราโอ้โหไม่ได้ครับ ซาอุดีอาระเบียยังช่วยกันเอาไว้ได้ ให้มา แล้วแม็กซิมิเลียนแม็กซิมิเลียนเจอลุมสามคนโอ้โหโดนชนไปวันนี้ผู้ตัดสินเป่าให้ฟาวล์เอาแล้วครับไทยเรายังได้ลุ้นอีกครั้งหนึ่งจากลูกฟรีคิกมาดูครับฟรีคิกของชานรงค์เปิดโด่งๆเข้ากรอบเขตโทษแล้วได้โขงลูกนี้ตีเสมอจนได้ครับโจนาธานเข็มดีครับโอ้โห แอคชั่นสุดท้ายนาทีสุดท้ายของการทดเวลาเลยครับไทยเราสองประตูต่อสอง
ตีเสมอสำเร็จเลยครับทีมชาติไทยจากโจนาธานเข็มดีเลยครับสอดขึ้นมาหม่งแล้วก็ทำได้สำเร็จครับ จังหวะเปิดของชานรงค์แล้วเป็นโจนาธานครับสอดขึ้นมาหม่ง หมดสิทธิ์เลยครับผู้รักษาประตู คือหม่งกดลงพื้นแบบนี้หนีมือผู้รักษาประตูซึ่งน่าจะขาตายไปแล้วด้วยครับ
ครับ
หมดสิทธิ์เลยครับกองเชียร์ของไทยในกาตาร์ครับโอ้โหเฮกันลั่นเลยเลยครับ
โอ้ แล้วจบเกมไปเลยครับโอ้โหไทยเราไม่แพ้ครับแล้วก็ได้ผลเสมอครับสองประตูต่อสองจากลูกโหม่งของโจนาธานเข็มดีในช่วงทดเวลา